ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ สอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผมชวนัย ขพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับที่ยังคง sideway แคบๆนะครับ โดยเมื่อคืนนี้ราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาทดสอบ high บริเวณ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นี่หลายครั้งเลยนะครับ แต่แล้วก็ไม่ผ่านนะ โดนเทขายลงมาจนถึงบริเวณ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ แต่แล้วก็มีแรงดันซื้อกลับขึ้นมาใหม่นะครับ จนเช้านี้ขึ้นมาถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า แล้ว คือถ้าใครอยากเล่นรอบในกรอบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแนวมันชัดเจนมากนะครับ แต่ก็อย่างที่เราเตือนกันไปทุกครั้งนั่นก็คือควรมี stop loss ติดไว้เสมอครับทางด้านประเด็นข่าวในตอนนี้ดูเหมือนตลาดเขาจะรอผลตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐที่จะออกมาคืนนี้นะครับ นั่นก็คือตัวเลขการจ้างงานนั่นเอง ดังนั้นตอนนี้ทั้งค่าเงินดอลลาร์และผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีก็เลยเคลื่อนไหวไม่มากนะครับ ต้องไปรอคืนนี้แล้วล่ะครับว่าตัวเลขจะออกมาเป็นยังไง คือถ้าการจ้างงานออกมาดีเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ซึ่งนั่นก็จะทำให้ราคาทองคำถูกกดลงมาได้ครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าตัวเลขการจ้างงานออกมาแย่ ก็มีแนวโน้มว่าจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แย่ตามไปด้วย อ่า ดังนั้นทองคำก็จะขึ้นได้ด้วยสาเหตุหลังนี้แหละครับ ออโรราเราเช้านี้เราให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งเจ็ดหกห้า ถึง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ แนวต้านที่ หนึ่งเจ็ดแปดห้า ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ stop loss เมื่อหลุด หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ